คนที่คิดว่าไม่สำคัญกลับรักฉันที่สุด วันที่ฉันร้องไห้อยู่คนเดียว ประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว ทำไมไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลย ฉันเล่าให้เพื่อนสนิทฟังเล่นๆ ว่าเหนื่อยมาก เหมือนทั้งโลกไม่เห็นค่าฉัน เขาแค่ยิ้มจางๆแล้วบอกว่า งั้นพักก่อนเดี๋ยวเราอยู่เป็นเพื่อน ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่เพื่อนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ฉันเชื่อว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่น่าจะต่างอะไร แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ทุกครั้งที่ฉันล้ม ทุกครั้งที่ฉันหายไปจากโลก มีแค่เขาคนเดียวที่ตามหาฉันจริงๆ ที่ถามว่ากินข้าวหรือยังด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง แบบที่ไม่มีใครเคยถาม จนวันที่ฉันรู้สึกแย่ที่สุด เขาเป็นคนแรกและคนเดียวที่รีบมาหา ตอนนั้นแหละ ฉันถึงเข้าใจว่า คนที่ฉันคิดว่าไม่สำคัญ คือคนที่รักฉันมากที่สุดจริงๆ ถ้าคุณมีใครแบบนี้ อย่าลืมบอกเขาบ้างว่าเขามีค่ากับคุณแค่ไหน